ไม่เชื่อ มา
ยัง
มาเร็วๆ
อ่ะเดี๋ยววางของก่อน
ไม่ได้เข้าซีนเลยหนึ่งถอดแมสด้วยเหรอถอดหรือใส่
ปิดปิดเถอะ
หนึ่งสองสามเจ้าสวัสดี
เจ้า
เจ้าสวัสดีค่ะทุกคนพบกับฝนค่ะในช่องพูดเร็วกันไปไหมไม่เป็นไรค่ะ
เจ้า อ่ะอะไร
ฝนดูฟันทำ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไร
ทำโมจิกัน
ใช่
ถ้าไปทำโมจิ
เข้าสู่ช่วงฝนเข้าครัว
ฝนเข้าครัว ย้อนวัยย้อนวัย
คือแต่ก่อนที่มัดผมอยู่อย่างนี้ <laughs> อยู่อย่างนั้นนะคะตอนนี้ก็ผมยาวแล้ว
คือดูก็รู้ว่าร้อนกันมาก
ใช่ร้อนมาก
แต่ตอนนี้รีบไปซื้อวัตถุดิบ
ตอนแรกถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้เละเทะ
เละมาก
ปะเละตุ๊ตุ๊แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปซื้อวัตถุดิบ ซึ่งเปิด Google ดูก่อนไหมว่ามีอะไรบ้างที่ลืมมีแป้งข้าวเหนียวกับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูจำได้กูจำได้
เฮ้ย จำได้เดี๋ยวเราไปโลตัสกันค่ะเดี๋ยวไปถ่ายในโลตัสด้วยอันนี้เข้าบ้านมึงกันไหม
อ่าเดี๋ยว
อย่าไปถ่ายในโลตัสนะคะโทรศัพท์ไอพิมพ์ถ่ายนะโทรศัพท์ฝนเมมมันจะเต็ม
ไป
นี่ก็ได้แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวไอ้แป้งข้าวโพดมึงระวังรถ
ไอ้แป้ง เอ้ย โอ้ทำไมกล้องมันเป็นแบบนี้วะ คือตอนนี้เราจะไปซื้อแป้งข้าวโพดเฮ้ยแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว มึงเดี๋ยว
เหมือนทั้งคู่
เอาไป
คือตอนนี้เรายังไม่ได้นั่นไส้เราจะเอาไส้เป็นไอเขาเรียกว่าอะไร ไอติม
ไอติม
เอาไส้เป็นไอติมรู้จักเปล่า
โมจิไส้ไอติม
ไม่เคยกินหลัดซี่
เฮ้ยมึงวิ่ง
ตัดไปตอนอยู่บ้านนี่ทำไมกูว่ามันลกลุงลังแล้ว <laughs> ก็มาอยู่หน้าพัดลมซึ่งกลับบ้านมาบ้านพี่พีมเรียบร้อยแล้วมีข่าวร้ายจะมาบอก
หน้าตาบอกนี่สุดยอดเลยนะ
ตึมตึมตึมเจ็บ มัน คืออะไร
บอกเถอะ
อ๋อพ่อฝนกำลังจะกลับมานะคะคือฝนต้องกลับบ้านก่อนใช่ก่อนที่พ่อจะกลับมาพ่อสั่งไว้หุงข้าวด้วยนะอย่าลืมหุงข้าวหุงข้าวไม่ต้องเยอะแล้วบ้านพี่พิมพ์อ่ะ พูดทำไมว่าบ้านพี่พิมพ์
บ้านพี่เอาเพื่อนไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อะไรจะพูด ถือว่าฝนกลับบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นไงว่ากันเอ้ย เป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวพอพรุ่งนี้ฝนก็จะกลับมานี่แล้วก็มาทำพวก โมจินะคะ
ไอ
อ้าวสักไป หนึ่งอ่ะลืมเลยทำอะไรวะ อ๋อ
โมจิ
วันนี้คือวันที่สองเราจะกลับมาทำ
โมจิ
โมจิโกะไม่ใช่
ตอนนี้หัวฟูมากเลยตอนนี้เอ้า
ใช่ให้พี่พิมพ์เขาไปหวีผมก่อนก็ได้
หัวฟูมากเลยหนีอะ
No sponsor แป๊บนึงนะ จะต้องมีแบบนี้ มา
นี่อันนี้เราจะไม่ได้มีอะไรฮาตาลิเราจะมี Family
โอเคค่ะตอนนี้ไม่มีแต่มี family โอเคสุดยอดทั้งหมด
อ่ะ เตี้ยเอ้ยฝน
คือ วันนี้เราไม่ใช่วันนี้ดิเรามีอุปกรณ์คืออุปกรณ์หาย
เอามาเถอะ
โอ้โหครบจบในทีเดียว
นี่ อันแรกคือแป้งข้าวโพดนะฮะ
ข้าวเหนียวนะไม่ใช่อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็
ก็น้ำตาล
น้ำตาลถุงละไม่รู้ กี่บาทหนาลื่นเลยแล้วเราก็จะมี
ไอติมที่
ไอติมที่
เอาไปแช่ไว้ก่อนเอาไปแช่ไว้ก่อน
ใช่เดี๋ยวมันละลายคือจะมีอยู่2ลูกจะแกล้งเพื่อนนะคะ
เออ
เพื่อนที่อยู่หน้าบ้านเรากับตรงนู้นคือไอแพรนะคะ
ก็คือความจริงอะตอนแรกอะมีอยู่สองถ้วยหายไปถ้วยหนึ่งอะ
มีคนแอบกินไม่รู้ใคร
Nice.
จบไปกินแล้วหนึ่ง อยู่แป้งก็หายไปถึงอะไรเงี้ย
คือฝนตกอยู่ฝนขับจักรยานมานี่คิดดูทุ่มเทขนาดไหนถ้าไม่มีคนดูนะซัดหน้าเลย น้อยจริงๆด้วย อะไรเนี่ยมาเริ่มทำกัน
มึ
โอเค number one number god
งไม่คิดจะตัดกล้องหน่อยเหรอ
ไปตัดดิ ตอนนี้เราก็จะมาชำน้องแป้งข้าวโพดให้สุกก่อนเพื่อจะเอาไว้คลุก
เอา แป๊บนึงนะกูหาถ้วยตวงแป๊บ ไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างเลย แก้ว
แก้ว
แล้วก็ ตอนนี้คืออยู่บ้านนี้อย่าใช้
ขอไปเตรียมวัตถุดิบแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้อยู่
ชื่อก็ตอนนี้เราก็เทแป้งข้าวโพดข้าวเหนียว ใส่ไปในนี้
เดี๋ยว
แน่นอนช่องเราคือสูตรมั่ว
สุดมัว
มั่วไม่มั่วดูเอา
ตั้งแต่ไหน อ่ะนี่อ่ะเราได้แล้วเราก็ใส่ลองใส่อีกอันนึง
ใส่ไปอีกนะคะมันก็
เพราะเรากินกันอยู่4คนใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่ะ
แล้วเราก็จะร่อน
กูไม่ตวงแล้วกูไม่ตวงแล้ว
โนตวง โนตวง
อ่ะประมาณนี้
พออีกนิดนึงอีกนิดนึง
อันนี้นึงเหรอ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงพอ
แป๊บนึง
ตอนนี้นะคะ แป้งเต็มเลย
เอา ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เอ้ยไอ้นั่นอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่ข้าวเหนียวที่เขา ฮะ
ไอ้กระโถ โอเค number one เราใช้อันนี้นะคะ
เนื่องจากเราไม่มีเตาอบนะทุกคนเราต้องประยุกต์เอาได้แต่ว่าเราลองทำนะเราลองทำได้อยู่แต่แค่เราตอนนั้นเราไม่มีแค่ข้าวโพดเฉย แป๊บนึงนะ
ใครได้ยินเสียงเพลงบ้าง
น้ำตาล
เพลงแม่งมันที่หมาย โอ้ยโนคำหยาบเซนเซอร์เอา
เซ็นเซอร์เอาโนคำหยาบจ้า
เฮ้ยชิบหายนี้ก็ไม่ใช่คำหยาบปะ
ต่อไป เออมา
ชิบหายนี้ไม่ใช่คำหยาบ
น้ำตาล ไม่ไง
พอโอ้
โอ้
ทุกคน
ทุกคน ทุกคน ทุกคนดูมันทำ
น้ำตา
เดี๋ยวตัดออกก็ไม่ได้ดีกว่าเดี๋ยว ทำไงดีวะตัดเข้า
เดี๋ยว
ทำไงดีวะ ได้ฝน
อย่าค่อยเก็บเข้าไปที่เดิมมีคนโทรมาแม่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 
อ่ะ นี่อ่ะ
อันนี้ใส่น้ำตาลไป3 ช้อนครึ่ง
3 ช้อนใช่ไหม
ใช่
อีกตอนนิดนึงได้ไหม
เออ4 ช้อนเลย Hey. ที่สุด ไอตัวที่มันเป็นเนื้อมะนาวดูกล้องด้วย มันไม่เน่าใช่ไหม
ไม่เน่าไม่เน่า
โนเน่านะ
อุ้ย
นี่นะคะได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่บีบมะนาวไปเลยหนึ่ง
มันควรแบบทำไม
บีบมะนาวไปเลยฮะ
เดี๋ยวกูดูแป้งให้แป๊บนึง
ประมาณ สัก3/2เอ้ย2/3
2/3
2/2คืออะไรก่อน
ทุกคนจำไว้นะคะคนนี้คือคนคิดแผนส่วนคนนี้เป็นคนชั่วร้ายนะ
No way ค่ะ No คิดแผน
ใครคิดกันแน่
ทีมแหละคิด โบยกันไปโบยกันมาแล้วค่ะ
เราต้องรอให้มันรวมตัวก่อน อุ้ยสัก 2-3 รอบอุ้ย
คือคนที่ตัดต่อน่าจะขำนะดู
ตัด 3-4 รอบ ทั้งคลิปอะ
นี่ขี้มือเราไปด้วยนะ
โอ้โอเคโชคดีนะนาย
โชคดีโชคดีนะนาวจีจ๋า
ทั้งสองคนโชคดีนะครับ
ไม่เว้ยของเราคือกินแบบอุ๊ยอร่อยน้องแพรก็กินแบบ อะไรวะมันเปรี้ยวๆ
โดนแล้ว
เอ้ยอันนี้ปิดไว้ก่อน
ปิดแล้วปิดแล้ว
เดี๋ยวเราจะทำสูตรของเราเดี๋ยวเราให้พี่พิมพ์ทำนี้เสร็จแล้วก็ไปเช็ด
ทุกคนฟังนะฝนล้างมือ ฝนล้างมือ
อ้าวต้องฝนด้วยเหรอ
ไม่
เฮ้ยมีอะไรจะบอกมันมาจากไหนใครเขาคิดแผนวะ
ใครไม่รู้เส้นใครไม่รู้เส้นแดง
ตบหัวแม่งเลย ผมเสื้อน้ำเงินครับ
มา ว้า เหรอนี่เราก็เอาน้องใส่เข้าไปในนี้
นี่ มือ
อ่ะเอาใส่ให้หมดเลย
ไม่นุ้ยอ่ะ
มึงเดี๋ยวนะ เราต้องเอาทั้งหมดนี้ออกมาเว้ย
คือมึงสู้ๆอุ้ยน้องตุ้ยนุ้ย
这次我真的睡着了。
มึงบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
จะเปิดให้ไป
<laughs> ขอรับผลมา
เปิด เปิด
แป๊บนึงนะ เอาไปนะ
นี่ อย่าเราจะหงุดหงิดกับวันนี้ต่อ
ปิดแล้วนะจะเปิด
น่ะ
อ่ะ หยุดหยุดก่อนเดี๋ยวกูลองเปิดดู
กวนและมึงว่ามึงกวนและเอาไง ต่อยไหม เขาบอกว่าใช้เอ้ยลืมผสม จะเปิด
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเราจะผสมในหม้อนี้เลย เขาบอกว่ามันใช้ได้ ก่อนอื่นเราต้องผสมด้วยน้ำตาล และสารพัดของกุ๊กกริ๊ก
กูว่าเราไม่น่าเอาน้ำตาลกลับไปที่เดิมเลย
ใช่ เราก็ตั้งอยู่ตรงนี้ซึ่งจะไม่เห็นโมจิเราก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราจะทำโมจิวิลืมปิดเอ้ย นี่นะคะที่พิมพ์ทำอ่ะเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวไหนๆก็ตุยแล้วขอไส้หน่อยเถอะไส้มันไปหมดแล้วมาหนึ่งสอง
แป้งเยอะไป อร่อยเนาะ
หยุดก่อน มา มันได้อยู่มันได้อยู่
ล้างมือ น้อง
มันไม่ได้แย่ มันไม่ได้แย่อะ มันไม่ได้แย่แต่ฝนไม่ใช่สาวรสโมจิไงไม่ค่อยชอบ
แป้งใหญ่ไปแป้งใหญ่ไป
ทำแบบนี้ มันกินอีกโคจอย คือแม่มันมาแล้วน่าจะออกมาไม่ได้ปะ เอ้ยไม่เป็นไรเราจะยืมเน็ตแถวนี้นิดนึง
เรามาหน้าห้อง เรามาหน้าห้อง วันนี้แล้วมัน
โอ้โหไม่เอานะ
ทักบอกมันได้ปะ
แป๊บนึงอย่าโทรไปหาไอแพรทุกคนเน็ตฝนเป็นไรไม่รู้โอ๊ยเจ็บ อุ้ยเลือดออกเยอะมาก เห็นปะ คือ เลือดคือออกแบบ
คุณไอซ์สกัดดาวรุ่ง
มาเข้าเฟซเขาเลย
เข้าไปเหรอ
ใช่
แป๊บนึงนะ
อย่าเอารหัสเขานะอย่าเขาเอาออกเอง
มึงเปิดเน็ตดิ
เปิดแล้ว
เปิดยัง
เปิดนี้แล้ว
เปิดแล้วเนาะเออ อ่ะ
เฟซ
Facebook ทวิต IG ทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ
เฟซบุ๊กไอจี ทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ
เทศนาผ่านคลิปมากมาย
เฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นสีเขียวนี้แสดงว่าแพมมันต้องคิดว่าใส่ชาเขียวแน่นอน
เออใช่ใช่
ชาเขียว
ไม่มึงมีรหัสของไอ้แพ้ด้วยเหรอ
เออไม่แพมมันเคยใส่ไป
อ๋อ
แพมมันเคยใส่ไป ตอนนี้เราจะโทรหาคุณแพรให้ออกมานะคะ ทุกคนคิดว่าเขาจะตอบไหม
ไม่ใช่มันอยู่ร้านก็อยู่ไม่ได้ป่ะเพราะร้านปิดแล้ว
นี่5 โมง 5 โมงเย็นกว่าๆกับ6 โมงแล้วเนี่ย เออไม่ใช่หกไม่
อ๋อ อีกเฟซนึงไงเฟซอีกเฟซนึงอะ
เป็นไหน
เฟซตอนนั้นที่มันแกล้งมึงอะมันอยู่ไหนอะเฟซนั้นอะ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะคะนี่
โอ้แย่ว่ะอีแพร
ไม่เอานางส่งเฟซ
ปิดโทรศัพท์ปิดเครื่อง แบตหมด
เฮ้ยน้องไส้แตก
โอ้ใช่แตก
น้องไส้แตก
ทุกคนเอาใช่แตกโอ้แก
บางเกินไป
กินหึงเลยนะ เขาไม่ได้กินหรอก นี่ไอ้มินตอนนี้อุ้ย
คือเรามาทำได้ถูกวันมากเลยจริงๆพูดตรงๆจากใจ เพื่อนไม่เรา โทรหามีไหม
โทรหาฉันก่อนเร็วๆ เรามีคนเดียวที่ไว้ใจได้ตอนนี้คือน้องมิน
ถ้าไม่ได้คือกูจะเอาจักรยานกลับไปบ้านมึงแล้วกูก็จะเอาร่มเดินกลับ
อ่ะ ตายทั้งคู่หายทั้งคู่
โทรหามีนะ เซนเซอร์ด้วยเซนเซอร์
เซนเซอร์มาเซนเซอร์เอา มินสองคนนี้
ไอสัตว์รับดิ
สองคนนี้คือตายไปแล้วนะทุกคน
มันจะออกมาไหม
ดูว่ามัน on หรือเปล่า
เมื่อออน1 ชั่วโมงที่แล้วไม่มีใครรับสายกูเลย
สอนเฟซใช่ไหม
อีแพ้อะ ตกใจ
นี่ค่ะ ก็คือเราไม่มีใครที่เราจะนั่นได้แล้วซึ่งแบบมันเป็นโมจิที่แบบเราทำแกล้งเขาอะ หงอยเลย หงอยไป
หน่อยแล้วอ่ะ
หงอยเลยอะ
พรุ่งนี้ไม่เอามาแข่งถ้าวันนี้มันไม่รับนะ
พรุ่งนี้มึงต้องเจอแพนเค้กกูพวกมึงสองตัวน่ะ พรุ่งนี้พวกมึงสองตัวเจอแพนเค้กแน่
เราทำนานกันไปหรืออะไรเหรอ ไม่รับสายอีก
เอาหาย
อีกอ่ะ ทำไมไม่มีใครรับสาย
หมูยันหนึ่งไส้แตกแล้ว
แป๊บนึงกดโทรลองดูดิจะ
เจง
อะไรวะ
แต่เดี๋ยวมีใครกินอะไรอย่างบอก ขนมเนี่ย
มันก็ต้องปกติเนี่ย
มันก็ไม่ได้
หรือว่าเน็ตเราไม่ดีกัน
อ่ะนี่เน็ตกูนี่เน็ตบ้านกูไง เนี่ย ที่ถ้ามองดีมันอาจจะใช้ชาเขียวก็ได้
มันไม่ออนอ่ะฝนก็จะตกแล้วอ่ะ
อ่ะ แผนแป๊กทุกคน
แป๊ก
แผนแป๊กอีกแล้วไอ้กลุ่มนี้ไม่เคยชนะเรื่องการแกล้งใคร
เราลองพรุ่งนี้ปะ เอาอันนี้เก็บไว้ เราพรุ่งนี้ เก็บไว้ในช่องฟิต นี่น้องตุย
อีกอันหนึ่งตุยไปแล้วทุกคนจ้า
จะตุยเกือบตุยเกือบตุยเอาง่ายๆเกือบตุย
ถือว่า มันไม่ใช่ชอบก็โอเค อาจจะโอเคขึ้นแต่ถ้าไส้แตกคือแตก
ใช่
เนี่ยแต่น้อง
ไปฝนเขากลับบ้านก่อนเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ตอนแก ไปแล้วฝนตกแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายกับ
ก็ตอนนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะเราจะให้ทุกคนมาชิมขนม
และกูก็ตกน้ำตรงนี้ด้วย
<laughs> ดูคนคนนั้นเขาไปแล้วอะ
ใช่ใช่มันไปแล้ว
ผมแม่งยาวมาก
น้องตุยแล้ว
ไม่ตอนแรกนึกว่าจะผมปกติไง
โอ้ยยาวเหมือนผีเลย
ไม่มันยาวมาก ก็คือเขาต้องเข้าใจว่าร้านตัดผมไม่เปิด
ไป เดี๋ยวเราจะไปให้น้องนิวตากล้องชิมกัน
ไปเลยครับปุ๊บ
เรื่องมึงมาชิมก่อนมา
กูจะดึงรสชาติทั้งหมด ลืมไปเลยอ่ะ ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนก็ได้
ได้
กูต้องกินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมด
ไม่หมดไม่หมด
แค่ครึ่งเดียวก็ได้
แค่นิดเดียวก็ได้ เห็นไหมแป้งมันนุ่มออก นั่นนุ่มนิ่ม
นุ่มก็ไม่เรียกว่านุ่มนะเนี่ย
ก็ตอนแรกมันนุ่มอ่ะอันนี้
ตอนแรกมันนุ่มจริงๆนะ
แล้วแกมันแหลกที่นุ่มฮะ
ไม่มันโดนน้ำนิดนึง
ไอ้นิว
ไม่มันตอนแรกมันโดนน้ำเว้ยไม่ใช่น้ำนะไม่ใช่น้ำนะ
มันโดน มันนั่นกูแช่ในตู้เย็นแล้วทีนี้กูเอาออกมานานมันเลยเป็นแบบนี้
อ่ะแต่รสชาติเชื่อเรื่องรสชาติ
แน่นอนอร่อย อุ้ยปลา
ไม่กินไงวะเนี่ย มันเหลวมันแหลกเนี่ย
ถอดแมส
แดกมึงคงไม่อยากจะกินเข้าไปทางแม่หรอกมั้ง
บ้า
กูว่าใจดีไหม
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
ว่ากูเคยแกล้งใครบ้างวะ
อืม อร่อย
ว่ากูเคยแกล้งใครบ้างวะ รสชาติเป็นไงครับ หวานไหม
มีแต่แป้ง
อ๋อมีแต่แป้ง
เข้าไปแป้งชาเขียวคนม่วงหมดเลยสาดก็สาด
ชาเขียวเฉยล่าสุด ไม่
ทุกคนฟังนะมันคือชาเขียว
คือ อ่ะ เราไป3 วันแล้วเว้ยให้น้อง
ใส่ถังขยะดี
<laughs> มีอะไรจะเฉลย
ไม่ไหว
มีอะไรจะเฉลย
ไม่ใช่ชาเขียวใช่ไหม
ๆนิว
ไม่ใช่มะนาว
มะนาวอะมันต้องใส่อยู่
แม่งกูว่ามัน
มีอะไรจะบอก
มันต้อง
อันนี้ทิ้งไว้1 วันแล้ว
น่ะเห็นไหมกูว่าแล้ว
ไม่ไอ้ฝนในตอนแรกจะถ่ายด้วยกันแต่ไม่มีใครรับถ่ายก็เชื่อว่าไอ้นิวมันไม่ออกมาแน่ๆเว้ย
เออ คัดดีกว่าอ่ะคัดดิ ทำโมจิ
ฮะ
ทำโมจิ
ที่ไหน
ที่บ้านในพิมพ์
ทำได้เหรอ
เออ นี่มาชิมมาชิม
ตามใช่ไหมข้าวเหนียว
ฮะ
ข้าวเหนียว
ไม่บอก ตามจริงอ่ะชิ้นอันนั้นอ่ะจะให้ไหมมึงแต่ไอ้นิวมันกินก่อน
ไอ้ชื่อมูจิอะไรอ่ะ
มันอยู่ในอันนั่นมันเลย
เหี้ยเละ
ไม่ใช่
มันคือโมจิอะไร
โมจิใส่อันนั้นมะนาว มะนาว
อืม อร่อย
เดี๋ยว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 เนื้อมันหายไปไหนวะ
มึงทำแป้งสุกปะเนี่ย
อันนี้ไอแพร อันนี้ไม่รู้อ่ะ กูไม่ได้จะบอกกูทิ้งไว้1 วันแล้ว แล้วมันเป็นมะนาวกับอะไรนั่นอะไรนะ
น้ำมันไหลชู
เออ ไปล้างปากกันไปไป คัดดิคัดดิ คัดดิ คัดดิ เป็นไร คัดดิ
เหี้ยโคตรสากเลย
อ่ะคัดดิมึง
ขัดอะไร ขัดอะไรอ่ะ
เป็นลิขิตนะจ๊ะ
สวัสดี